สวัสดีค่ะ อู่ช่างพลดอนเจริญเซอร์วิสสาขานครราชสีมานะคะ ลูกค้า ร้านจะอยู่ในปั๊ม KT นะคะ อยู่ช่วงกิโล10ตรงแยกนนหมันนะคะ ลูกค้า แยกนนหมันมาอีกประมาณ 200 เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ในปั๊มน้ำมัน KT นะคะ ลูกค้าเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะอยู่ฝั่งขาไปโนนสูงนะคะ ลูกค้า ปั๊มน้ำมัน KT นะคะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จะพามาชมรถที่ลูกค้า มาพร้อมกัน 2 คันนะคะ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดทันทีคันละ 300 บาทนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ล้างเป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมคลุมผ้าคลุมอะไรแต่งให้นะคะ ลูกค้า อะไหล่แต่งเราจะคุมให้นะคะ อันนี้รถเป็นรถที่ลูกค้าพ่นมาแล้วนะคะ เป็นรถที่ลูกค้าพ่นมาแล้ว ลูกค้าเคยพ่นมาแล้วนะคะ พ่นมาแบบเต็มพื้นที่เหมือนกันนะคะ เป็นรถที่พ่นมาแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้พ่นรอบ2ก็หลายปีแล้วนะคะ สนิมมันจะขึ้นแล้ว ขึ้นเยอะด้วยนะคะ ลูกค้า ในกรณีแบบนี้นะคะ ลูกค้าอะไหล่แต่งโช้คเราห่อให้นะคะ แต่กันโคลงเนี่ยลูกค้าประสงค์ที่จะพ่นดำนะคะ เราพ่นให้ได้นะคะ ลูกค้าเราไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการพ่นเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ เราแถมให้นะคะ แถมให้ลูกค้าฟรีนะคะ จบที่ 2,790 บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับมาคันเดียวนะคะ แต่คันนี้ลูกค้ามา 2 คันนะคะ มา 2 คัน ลูกค้าจะได้รับส่วนลดทันทีคันละ 300 บาทนะคะ จ่ายเพียง 2,490 บาทค่ะลูกค้า